ราศีกรกฎ การงาน ในเดือนนี้นะคะ ทิศทางการงานของคุณเริ่มดีขึ้นค่ะ งานคุณเริ่มเบาลงจากเดือนที่แล้วนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้กลับไปเคลียร์งานเก่าๆที่ค้างๆอยู่ค่ะ และก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับใครที่หาช่องทางทำเงินเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานทางไกล งานออนไลน์ งานที่จะต้องติดต่อกับชาวต่างชาติ จะค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการที่จะต้องติดต่อกับต่างประเทศ ชาวต่างชาตินำเข้าส่งออกจะโดดเด่นมากเช่นกันค่ะ การเงิน รายได้ของคุณนะคะ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ต้นเดือนจนถึงกลางเดือน มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพ ลองแก้เคล็ดด้วยการไปทำฟัน ซื้อประกันสุขภาพ หรือซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพแทนก็น่าสนใจนะคะ ความรัก สำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์ค่ะ อย่าไปกลัวนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้ลองทำความรู้จักกัน เข้าไปศึกษากันก่อนค่ะ แต่ช่วงที่คุณกำลังทำความรู้จักกันนั้นนะคะ อย่าเพิ่งรีบเปิดตัวนะคะ ชัวร์แล้วค่อยเปิดตัวทีหลังก็ไม่สายค่ะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ให้ใจเย็นๆระมัดระวังกันให้มากๆค่ะ สิ่งที่ต้องระวัง ในเดือนนี้อยากให้คุณระมัดระวังคนที่จะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์กับคุณนะคะ ในส่วนของปลายเดือนค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเสียหายจากคำพูดของคนอื่น ที่พูดจาใส่ร้ายคุณ เพราะว่าขัดกันในเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ จะส่งผลให้คุณเกิดความเสียหายได้เช่นกันนะคะ